ก็สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ที่ได้ข่าวล่าสุดนะครับว่าทาง กัมพูชาจะมา เที่ยวที่วัดภูม่านฟ้านะครับ ทางวัดก็แจ้งมาแล้วนะครับว่า ทางกัมพูชาเขามาดีนะครับ เขาก็มาเที่ยวชม ความสวยงาม ของทางวัดนะครับเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ทางวัดแจ้งมานะครับ ก็อยากให้ทุกคน ทำความเข้าใจใหม่นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าทางบ้านเรานี่ก็ไม่ได้ให้ทางกัมพูชาบินโดรนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะครับ ก็เขาก็มาเที่ยวชมเฉยๆครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราได้ข่าวแบบนี้เราก็ คิดไปต่างๆนานานะครับ แล้วก็บางครั้งก็ คิดไปเองนะครับ มันก็มี หลายกลุ่มหลายส่วนนะครับ แต่ล่าสุดทางวัดก็บอกมาแล้วนะครับว่า เขามาเที่ยวชมความสวยงามทางวัดเฉยๆนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็ มันเป็นเรื่องกระทบระหว่างประเทศนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะครับ อันไหนที่ทางช่อง ทำให้ ทุกคนเข้าใจผิดทำให้ทางวัดเสียหาย ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คือทางช่องเรา ก็ไม่มีเจตนาอะไรนะครับ เรามีเจตนาก็แค่ อยากให้ทุกคนช่วยกัน สร้างวัดภูม่านฟ้านะครับ สร้างปราสาทหินที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ช่วยกัน อยากให้ทุกคนได้ ปกป้อง ทางวัดนะครับ ก็อยากให้ทุกคน เข้าใจใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น ทางวัดแจ้งมาเลยนะครับ ก็เขามาดีครับ เราก็ต้อนรับครับ แล้วก็ทางวัดก็จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้อีกนะครับ ทางวัดก็จะได้สร้าง ต่อด้วยความสบายใจนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่นะครับ ก็ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมอีกผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยส่งกำลังใจให้ทางช่องของเรา แล้วก็ สนับสนุนช่องของเรา ก็ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับ ถ้าได้ข่าวอะไรเพิ่มเติม เราจะแจ้งให้ทราบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ